สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกัมพูชาเกาหลีใต้ที่ต้องบอกว่างานนี้บานปลายแน่ๆ เพราะว่าเกาหลีใต้ไม่ยอมเพราะพลเมืองของเขาได้รับความเดือดร้อน แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าท่าทีของทางกัมพูชาเนี่ยมันตลกคือหลายคนก็เห็นก็ชัดเจนแหละแม้กระทั่งของทางฝั่งไทยเนี่ย ทางคนไทยไปเดือดร้อนก็คือทางคนไทยเนี่ยก็ไปอยู่ตรงนั้นมากมาย แล้วก็มันชัดเจนว่าตรงไหนเป็นแหล่ง call center เป็นแหล่งสแกมเมอร์หรือว่าอะไรบ้าง แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทางการของทางฝั่งกัมพูชาก็ไม่ทำอะไรขณะที่ กรณีคนไทยไปเสียชีวิตที่นั่นเยอะไม่ว่าจะไปด้วยความสุจริตก็คือไม่ว่าจะไปด้วยที่ ตั้งใจไปอยากจะไปทำไปหลอกเขาจริงหรือว่าโดนบังคับไปเนี่ยทางฝั่งไทยก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรที่จะมาแบบว่าไปแบนทางเขมรรุนแรงจริงๆจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ปะทะกันนะครับเราถึงมีการปิดชายแดน แต่ว่าคราวนี้ทางเขมรเนี่ยมาเล่นกับทางเกาหลีใต้แล้วพยายามปิดข่าว ซึ่งมันแสดงให้เห็นนะครับว่าวิสัยทัศน์ของพ่อลูกเนี่ยเขาไม่สนอะไรเลย อย่างแรกเลยเราดูนะครับว่าการบริหารงานบริหารบ้านเมืองของเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับความเจริญหรืออะไรไม่มี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ไม่มีการส่งเสริมการจ้างงานหรือว่าอะไรก็ไม่มี หรือการดูแลวัฒนธรรมให้มันดูก็คือบำรุงรักษาวัฒนธรรมให้ตัวเองมีเอกลักษณ์ให้การท่องเที่ยวมันมีดี หรือว่ามีความเจริญทางเทคโนโลยีอะไรไม่มีเลยหลักๆ เลยของเขา GDP ของเขาเนี่ยก็เกิดจากแก๊ง call center เนี่ยแหละครับก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเขาไม่ได้สนอะไรทั้งสิ้น ว่าประชาชนของเขาจะเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือสนเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเลยไม่ได้พัฒนาอะไรเลย แถมยังหวงอำนาจนะครับก็คือไม่กล้าไม่อยากจะลงจากตำแหน่ง เพราะว่าถ้าลงจากตำแหน่งนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแหละ ก็พยายาม ก็คือครอบคลุมอำนาจควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จเลยทีเดียว นี่ก็คือสิ่งที่เขา พยายามทำสำหรับพ่อลูกเขมรแล้วตอนนี้งานเข้าเต็มๆเพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นผู้เดือดร้อนที่ค่อนข้างเยอะจริงๆแล้วสหรัฐก็โดนนะครับในย่านเอเชียนี้ก็โดน แต่ว่าเกาหลีใต้ก็อาจจะโดนหนักด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าอย่างประเทศอื่นญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยจะโดนมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเกาหลีใต้ตอนนี้เอาจริงแล้ว เพราะว่า เขาก็มีการประชุมกันว่าจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป แล้วอาจจะใช้มาตรการทางทหารก็ได้ ถ้าเกิดว่ามาตรการทางการทูตไม่เป็นผลนะครับ โอ้โห คือต้องดูนะครับว่าท่าทีจะยังไง เพราะถ้าเกิดว่าทางเขมรหรือกัมพูชามีความสุจริตใจจริงๆ คุณต้องปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพอะไรต่างๆ แต่ว่าถ้าปราบปรามไปหมดเลยเนี่ย ผลประโยชน์อะไรก็จะหมดไม่เหลือเช่นกันแต่ถ้าเกิดว่าเลือกผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วก็หักกับทางเกาหลีใต้นั่นหมายความว่าพวกแก๊งจีนเทาหรืออะไรก็จะอยู่ แต่ว่าแบบนี้ยิ่งถ้าเกิดว่าหักเกาหลีใต้ยิ่งรุนแรงนะครับ เพราะว่าภาพลักษณ์ก็จะยิ่งเสียหายไปด้วย เรียกว่าหนึ่งชีวิตของทางเกาหลีใต้นี่มันส่งผลที่ทำให้ ทางเกาหลีใต้กับทางเขมรเนี่ยหักกันเลยนะครับหักกันไปเป็นที่เรียบร้อยถ้าใครจำกันได้เนี่ยเกาหลีใต้เขาก็มีการให้ความช่วยเหลือทางให้กับทางของเขมรด้วยในหลายๆมุมนะครับรู้สึกว่าจะมีเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยแล้วก็เรื่องของการงบในการกู้ทุ่นระเบิดด้วย แต่ดูนะครับว่าเขมรทำกับเกาหลีใต้อย่างนี้พูดง่ายๆว่ามันก็เป็น character ของผู้นำเขานี่ก็คือไม่สงสารใครไม่เห็นใจใครไม่ใจอ่อนกับใครนะครับเอาประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักมีความเด็ดขาดประมาณนี้ซึ่งต้องดูว่าเขาจะแก้ลำแก้เกมยังไงแน่นอนว่าสิ่งที่เขาเวลาจะพูดหรืออะไรออกมาเนี่ยมันไม่ได้จริงใจเลยอาจจะประมาณว่า อ้อนวอนขอร้องแต่ต้องบอกนะว่าไม่มีความเห็นใจถ้าเห็นใจเนี่ยก็คงจะแก้เรื่องสแกมเมอร์แล้วก็ไปประเทศพัฒนาประเทศชาติของตัวเองดีกว่าวิสัยทัศน์แล้วก็รูปแบบการบริหารชัดเจนนะครับว่าไม่ได้อยากพัฒนาประเทศแต่อยากเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง เราต้องบอกว่าคนของประเทศเขาก็ไม่ธรรมดานะครับเรียกร้องหรืออะไรต่างๆนานาล่าสุดเนี่ยก็อยากจะให้ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐนะครับไปตักเตือนประธานาธิบดีเกาหลีใต้อารมณ์ประมาณว่าเหมือนไปใส่ร้ายทางเขมรนะครับว่าเป็นประเทศเป็นเมืองแห่งอาชญากรรมจริงๆแล้วเขาเป็นประเทศแห่งสันติภาพนะ แต่แน่นอนนะครับว่าทางเขมรเนี่ยก็เหมือนจะโดนตัดจากทางเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยถึงแม้ว่าเกาหลีใต้อาจจะพยายามที่จะ นำคนของตัวเองกลับหรือว่าจะมีมาตรการอะไรต่างๆอย่างไทยเนี่ยคือเวลามีคนไทยเดือดร้อนที่เขาไม่ได้อยากจะไปแต่ว่าเดือดร้อนแล้วก็เสียชีวิตไทยยังไม่ทำอะไรเลยนะครับนั่นแหละครับผมหลายคนมองว่าโอ้โหรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ไหวเลยหมายถึงรัฐบาลก่อนหน้านี้นะครับส่วนชุดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่เกาหลีใต้เนี่ยคือเขาพยายามแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐรู้เห็นเป็นใจไม่ช่วยหรืออะไรก็คือ ตอนที่เสียชีวิตเนี่ยทางเจ้าหน้าที่รัฐทำตามคำสั่งของพวก call center ว่าให้บอกว่าเป็นคนจีนเสียชีวิตประมาณนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆเลยทีเดียวซึ่งถ้าทำอย่างนี้นะครับ เขมรจะเสียมิตรไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นที่ก็เคยให้เงินช่วยเหลือเหมือนกันเกาหลีใต้ก็เคยให้เงินช่วยเหลือถ้ายิ่งภาพลักษณ์เสียนะครับก็ยิ่งไม่มีใครอยากมาเที่ยวส่วนไทยตอนนี้หลังจากปิดด่านนักท่องเที่ยวไทยที่เคยไปเที่ยวเขมรเยอะๆเราก็รู้กันดีแหละว่าเขมรไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเลยก็คงจะไปคาสิโนอะไรประมาณนี้ก็จะหายไปเป็นล้านๆเหมือนกันอาจจะทำให้ตรงนี้หนักแต่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่า รายได้หลักของเขาก็คือ เรื่องของพวกแก๊ง call center เรื่องของคาสิโนหรือว่าอะไรต่างๆก็คือจะเป็นคาสิโนเนี่ยแหละแล้วก็จะมีศูนย์อยู่ในคาสิโนเป็นพวก call center ซึ่งถ้าเกิดว่าเขายังทำรายได้จากตรงนี้เนี่ยมันก็แสดงเห็นนะครับว่าเขาสนับสนุนเพราะเขาจะได้เงินส่วนแบ่งหรือว่าอะไรด้วยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขมรบริหารดีๆแล้วก็พัฒนาประเทศตัวเองดีๆมีวิสัยทัศน์เนี่ยมันน่าจะดีกว่ายิ่งมาทำอย่างนี้นะครับก็ยิ่งทำให้ประเทศตัวเองเสียชื่อเสียงด้วยแต่ถ้าเกิดว่า แต่ละประเทศสามารถตัดขาดอะไรตรงนี้หรือทั้งแบนเด็ดขาดเนี่ยอย่างนั้นตอนนี้เขาก็สูญเสียรายได้ไปเยอะก็ถือว่าลำบากเหมือนกันตอนนี้ถือว่าลำบากมากๆนะครับคือเราเห็นก็รู้นะครับว่าผู้นำประเทศเขาเนี่ยเป็นลักษณะเป็นมาจากเป็นพวก ชอบที่แบบว่าก็คือเป็น สายที่มาจากพวกเขมรแดงมีความโหดร้ายไม่ใช่เป็นพวกนักบริหารตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับเหมือนมาจากสายทหารหรือมาจากสายนักรบซึ่งมันก็คนละแนวกันแต่ว่าเหลี่ยมเยอะไหมต้องบอกว่าเหลี่ยมเยอะจริงๆแต่ถ้าเป็นสายบริหารสายเศรษฐกิจอะไรเนี้ยน่าจะพัฒนาประเทศไปในทางที่ดีกว่านี้ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ